ช่วงที่คุณแม่เป็นประจำเดือน คุณแม่ก็เลยจะเจอว่านมของคุณแม่ค่ะ ลดน้อยลงหดนิดนึงที่เราเป็นเมนคุณแม่ไม่ได้เป็นประจำเดือน 365 วันเป็นประจำเดือนทั้งปีทั้งชาติ เราไม่ได้เป็นอย่างนั้น ถ้าแสดงว่ามีเลือดขนาดนั้นคุณต้องไปตรวจแล้วคุณน่าจะมีโรคอะไรซ่อนอยู่ มีประจำเดือน ประมาณน้อยสุด 2 วัน มากสุดคือประมาณไม่เกิน 7-9 วัน เพราะฉะนั้นช่วงที่คุณแม่เป็นประจำเดือน ช่วงนี้นมอาจจะลดน้อยลงหดไปนิดนึง ถามว่าต้องเครียดไหม ไม่ต้อง เพราะว่าอะไรรู้แล้วว่าเป็นเมนอาจทำให้นมลดน้อยลงหดไป เพราะฮอร์โมนนมแม่มันถูกกดด้วยฮอร์โมนเพศนะคะ นมอาจจะลดหดไปถามว่าเยอะไหมตอบไม่ได้นะคะ ร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกัน สิ่งที่คุณแม่ทำได้ในตอนนี้คือพยายามนะคะ คงรักษารอบเอาลูกเข้าเต้า คงรักษารอบบีบนม คงรักษารอบปั๊มนมทำทุกอย่างไว้เหมือนเดิมดังเดิม หรืออาจจะขยันนิดนึง เพิ่มรอบปั๊มขึ้นมาเพื่อที่ทำให้น้ำนมเพิ่มมากขึ้นนิดนึงในช่วงที่เราค่ะเป็นประจำเดือนทำไว้แค่นี้ เมื่อวันที่ประจำเดือนรอบนั้นหมดปั๊บนะคะเนาะแล้วเรายังคงทำเหมือนเดิม เอาลูกดูดนมปั๊มนมบีบนมทุ่มทำทุกอย่างเหมือนเดิม พอประจำเดือนรอบนั้นมันหมด นมแม่ก็จะกลับเหมือนเดิมนะคะเนาะโอเคไหม